รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ
ช่วงบุญญาภาวนา ขออนุโมทนาบุญกับ ฉัตรไลท์น้ำตาลน้อยนุ่มอร่อย สไตล์หอมมะลิ บริษัท ที เอ ซี Consumer จำกัดมหาชน สวัสดีวันพระค่ะ พบกันวันนี้วันอาทิตย์สุดท้ายของเดือน วันที่จะพาทุกท่านไปท่องบุญกันกับคุณปรางรัตน์ ปฏิบัติสมาธิภาวนา พร้อมรับฟังธรรมะจากหนึ่งพระอาจารย์ ตามด้วยการแผ่เมตตาอุทิศบุญกุศล หลังการสมาทานศีลห้า เรามาเริ่มกันเลยนะคะ
ศีลเป็นแก้วมณีหลากสีแสง ศีลเป็นกำแพงป้องกันชั่ว ศีลเป็นอาภรณ์ประดับตัว ศีลป้องความเมามัวในอบาย ศีลเป็นดั่งเกสรที่ภมรแสวงหา ศีลเป็นที่ศรัทธาของคนดีทั้งหลาย ศีลส่งขึ้นสวรรค์ครั้นเมื่อตาย ศีลเป็นทางสายเอกสู่พระนิพพาน บัดนี้ขอเชิญทุกท่านอาราธนาศีลห้าโดยพร้อมเพรียงกัน
มะยังภันเต
วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ดุติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาดานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปดานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปดา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
ช่วงบุญญาภิวัฒน์ ขออนุโมทนาบุญกับ All Online ห้างใกล้บ้าน ได้สมาทานศีลห้ากันไปแล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลาไปไหว้พระสามวัด ไปชมวิวทิวทัศน์ณเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีกันแล้วค่ะ รับรองว่าทุกท่านจะต้องชอบ หากว่าพร้อมแล้ว เราก็ออกเดินทางกันเลยนะคะ ไปท่องบุญกับคุณปรางรัตน์ ไปท่องบุญเดือนละครั้งกันนะคะ เพราะมันจะช่วยให้เราเบาสมอง ได้ไหว้พระหลากหลายวัดผ่านคัดกรอง เปิดมุมมองให้ปัญญาพาทุกไกล ณ บัดนี้ใครขอเชิญทุกท่านร่วมท่องบุญกันกับคุณปรางรัตน์ ถึงเกาะสมุยแล้วค่ะ ไปชมเมืองกันนะคะ แล้วค่อยไปวัด เกาะสมุยเป็นเกาะที่มีขนาดใหญ่อันดับสองของประเทศไทย รองจากเกาะภูเก็ตตั้งอยู่ในอ่าวไทย จังหวัดสุราษฎร์ธานี นอกจากจะมีความสวยงามทางธรรมชาติแล้ว ยังมีวัดมากมายเป็นที่พึ่งทางใจอีกด้วยค่ะ เราถึงวัดพระใหญ่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระกันนะคะ องค์นี้ค่ะ พระใหญ่ ที่ประดิษฐานอยู่บนเกาะฟาน สร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า เขาบอกกันว่าเป็นพระพุทธรูปที่องค์ใหญ่ที่สุดของทางภาคใต้เลยค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปสักการะกันนะคะ เราขึ้นมาสักการะพระใหญ่องค์นี้ด้วยกันเลยนะคะ สาธุ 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 ขึ้นมาข้างบนก็เห็นวิวทิวทัศน์สวยๆเลยค่ะ ได้ตีระฆังจะได้ดังดัง นอกเหนือจากองค์พระใหญ่แล้ว ที่นี่ยังมีพระพุทธรูปอีกมากมายให้ผู้มาเยือนได้สักการะบูชา เรามาดูกันนะคะว่ามีพระอะไรบ้าง พระสังกัจจาย พระนอน อืม บริเวณด้านหน้าของวัดมีการจัดให้จำหน่ายสินค้าที่ระลึกมากมายอีกด้วยค่ะ เราเดินทางต่อกันเลยนะคะ อย่างวัดปลายแหลม วัดนี้มีชื่อทางการว่า วัดแหลมสุวรรณาราม ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดปลายแหลมค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไป น่าจะเป็นอุโบสถของวัดปลายแหลมเข้าไปสักการะพระประธานกันนะคะ
จุดเด่นของวัดคืออุโบสถกลางสระน้ำหลังนี้ เราเข้าไปสักการะพระประธานปางมารวิชัยกันนะคะสาธุ สาธุ สาธุ ภายในอุโบสถมีภาพจิตรกรรมฝาผนัง เล่าเรื่องราวพุทธประวัติให้ผู้มาเยือนได้ศึกษาอีกด้วยค่ะที่นี่มีพระสังกัจจายองค์ใหญ่ประดิษฐานด้วยนะคะ สาธุ สาธุ สาธุมีพระพิฆเนศและทวยเทพต่างๆมากมายเลยมีเจ้าแม่กวนอิมพันมือสูง ยี่สิบ เมตรด้วย นะโมกวนซื่ออินผูซ่า มีรอยพระพุทธบาทด้วยค่ะ เราเดินทางต่อกันเลยดีกว่า ไปอย่างอีกวัดหนึ่งซึ่งอยากให้ทุกท่านได้มาสักการะ
วันนี้เราจะมาวัดสำเร็จค่ะ เราจะต้องสำเร็จในทุกๆเรื่อง เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระกันนะคะ
วัดนี้เป็นวัดเก่าแก่ที่สันนิษฐานว่าน่าจะสร้างในสมัยขรัวพุทธสอน ซึ่งเป็นพระในปลายกรุงศรีอยุธยาถึงธนบุรีตอนต้น ยังคงรักษารูปแบบสถาปัตยกรรมผสมผสานระหว่างไทยและจีนเอาไว้ มีเจดีย์เก่าสมัยอยุธยาตอนปลาย มีหลวงพ่อเพชร อดีตเจ้าคณะอำเภอเกาะสมุยรูปแรกมีอุโบสถที่มีพระพุทธรูปหยกขาว แต่เสียดายวันที่เราไปทางวัดได้ปิดไว้ มีวิหารหลวงพ่อสำเร็จ อืม ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปโบราณมากมาย มีอะไรอีกเยอะแยะเลยค่ะ ภายในวัดแห่งนี้ มีศูนย์การเรียนรู้ศิลปกรรมท้องถิ่นด้วย ได้ไหว้พระสามวัดแล้ว เราไปชมวิวทิวทัศน์ของเกาะสมุยกันบ้างนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปที่เกาะมะสุมค่ะ
เกาะมัดสุมตั้งอยู่ทางตอนใต้ของเกาะสมุย เป็นเกาะที่มีรูปร่างแคบ หลายๆคนเรียกว่าเกาะหมู เพราะมีหมูน่ารักน่ารักอาศัยอยู่หลายตัวเลยทีเดียวค่ะ
เดี๋ยวจะไปอีกเกาะหนึ่งค่ะ ไปเกาะแตน
เกาะแตนอยู่ไม่ไกลจากเกาะมัดสุม เป็นจุดดำน้ำที่สมบูรณ์และสวยมากๆด้วยค่ะ โอ้ มีปลาว่ายน้ำเยอะแยะเลย หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการพามาไหว้พระสามวัด พามาทัศนศึกษาวิวทิวทัศน์อันเป็นธรรมชาติที่สวยงามของเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีในครั้งนี้ จะสร้างความเปรมปรีให้คุณผู้ชมบ้าง ไม่มากก็น้อยนะคะ สวัสดีค่ะ ช่วงบุญญาภิรมย์ ขออนุโมทนาบุญกับผลิตภัณฑ์ดอกบัวคู่ ลูกอม Fisherman's Friend รสเชอรี่ ได้รับศีลแล้ว ได้ทัศนศึกษาแล้ว ก็ได้เวลามาปฏิบัติสมาธิภาวนา พร้อมรับฟังธรรมะกันแล้วนะคะว่าด้วยเรื่องวันที่ชาวพุทธควรให้ความสำคัญ โดยท่านมหาชาญชัย พรหมปติโถ แห่งวัดเทพลีลากรุงเทพ ในหัวข้อ วันพระค่ะ ธรรมะคือแสงทองของชีวิต ธรรมะคือดวงจิตผุดผ่องใส ธรรมะคือกำแพงป้องกันภัย ธรรมะคือนาวาใหญ่สู่พระนิพพาน ณ บัดนี้ใครขอเชิญทุกท่านตั้งใจฟังธรรมะโดยพร้อมเพรียงกัน
วันนี้วันพระเป็นวันที่ประเสริฐ ก็ขึ้นชื่อว่าวันพระนั้นก็เป็นวันพร เราก็มารับพรวันพระ พรจะเกิดขึ้นได้นั้น ก็จากตัวท่านสาธุชนเอง ที่จะเป็นผู้ให้พร สร้างพร สร้างได้อย่างไรนั้น ท่านสาธุชน ก็คือเริ่มต้นใจใหญ่ใจกว้าง รู้จักให้ ไม่มีอะไรจะให้ก็ให้อภัยในสิ่งที่แล้วแล้วมา อะไรที่อภัยให้ได้ก็ให้ โดยเฉพาะให้อภัยตนเอง เมื่อเราใจกว้างใจใหญ่ ก็ไม่ไปเบียดเบียนใคร รักษาศีล ศีลนี้จะเป็นพร เป็นเกราะป้องกันภัย เมื่อเราไม่ไปทำร้ายใคร คนอื่นก็อาจจะไม่ทำร้ายเรา หรือเรามีศีล เบื้องต้นก็คือศีลห้านั่นแหละ นะ เป็นเครื่องป้องกันภัยอันตราย ประการที่สาม ภาวนา เราต้องรู้จักสงบจิตสงบใจ ใช้แต่จิตแต่ใจ ใช้ทั้งวี่ทั้งวันตั้งแต่ตื่นขึ้นมา แน่นอนว่าเมื่อสิ่งของใดที่ใช้แล้ว ก็ย่อมที่จะชำรุด สกปรกเสียหายใจก็เช่นเดียวกัน ถึงวันพระเราก็ต้องรู้จักชำระด้วยการฟังเทศน์ฟังธรรม นำมาปฏิบัติ เพื่อชำระใจให้ผ่องใส บางครั้งจิตใจมัวหมอง เราก็ใช้สติปัญญา เพื่อกล่อมจิตให้เบิกบาน อย่างบางครั้งอาตมาภาพนี่มีเรื่องเยอะแยะมากมายเข้ามาในชีวิต จิตก็บอกว่า ไหนลองหลับตาเดินสิ อาตมาภาพก็เดินไป แล้วก็หลับตา ก็เจอความทุกข์อย่างหนัก พอลืมตาขึ้นใจก็เบิกบาน เมื่อถึงวันพระ เรามาชำระจิตใจชำระกายหนึ่งเดือนมีวันพระสี่ครั้ง ให้เราตั้งใจ ในขณะทุกวี่ทุกวัน เรายังอาบน้ำชำระร่างกาย ถ้าวันไหนเราไม่ได้อาบน้ำก็อึดอัด จะทำอะไร ก็ไม่สะดวกสบาย อยู่ไม่ได้ ก็ต้องอาบน้ำ ให้ร่างกายนั้นสดชื่น จิตใจก็เหมือนกัน เรามาภาวนา บางคนอาจจะมองว่า ภาวนาแล้วได้อะไร การที่จะสงบจิตสงบใจให้อยู่กับลมหายใจ อยู่เฉยๆ เหมือนไม่ได้ประโยชน์ ญาติโยมสาธุชนลองคิดดูสิว่า เวลาแม้เพียงห้านาที ที่เราสงบได้ อาจจะไม่ต้องเกิดภัยใหญ่ ทะเลาะเบาะแว้งกัน บางครั้ง ก็ เรียกว่า หยุดฉุดอารมณ์ไม่ได้ ต้องโต้ตอบตอบโต้ด้วยความโมโห การสงบจิตสงบใจ แค่เล็กน้อย ก็สามารถสยบ ภัย อันใหญ่หลวงได้ บางคนนั้น อดรนทนไม่ได้ แค่นาทีเดียว ก็ยังทนไม่ได้ แต่การภาวนาที่เราฝึกฝนไว้ สงบจิตสงบใจ เพื่อให้จิตใจนั้นเข้มแข็ง เป็นบุญเป็นกุศลเป็นประโยชน์ตอบตนและก็แก่สังคม ถึงวันพระ ตั้งเจตเหตุกุศล มาฝึกตนฟังธรรมนำสมัย เกิดปัญญาสารพัดขัดเกลาใจ เป็นปัจจัยไปนิพพานสุขบรมขอเจริญพร
ขอบพระคุณสำหรับการติดตาม หวังว่าทุกท่านจะชอบรายการของเรา เช้าวันอาทิตย์หน้า ปรางรัตน์จะกลับมาร่วมบุญใหม่ เพราะวันนี้ได้เวลาแล้วค่ะ เวลาที่ต้องขอลา ทำบุญทุกครา อย่าลืมแผ่เมตตานะคะ สุขสันต์วันพระ สวัสดีค่ะ
สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวราหุนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย อาพยาปชาหุนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานิคาหุนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
เกิดมา เป็นมนุษย์ และพบพุทธศาสนา เป็นบุญ หนุนนำพา จงรู้ว่าเพราะบารมี จงทำแต่กรรมดี เสริมบารมีทุกวี่วัน กรรมดี ที่สร้างสรรค์ สู่สวรรค์นิพพานแล กรรมดี ที่สร้างสรรค์ สู่สวรรค์ นิพพานแล